เพิ่นเชิดแฮงเดทุกคน
เชิดขนาดนี้
เพิ่นเชิดแล้วแล้วด้วยความที่ว่าเนี่ยเป็นเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่คือรู้อยู่แล้วว่านางอ่ะเป็นคน เชิดอยู่แล้วใคร
โอ้ยเขาก็เลยจะว่าสาวนี้ที่ว่าตัวแถหาว่าไปทุกที่ทุกแดน
ใคร ใครเข้ามาไม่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 
ไม่อันนี้คือแบบว่าถ้าเกิดแบบเป็นผู้ชายมาในในลุกมันลุกเกินไปอะไรอย่างเงี้ยหนูแบบว่า
อันนี้ไม่ได้ว่าตัวนะทุกคน ไม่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 อันนี้ไม่ได้ว่าตัวนะมันจะมีความรู้สึกที่ว่าแปลว่าเชื่อว่าทุกคนอ่ะก็เป็นเหมือนกันถ้ารู้สึกว่าคนนี้มันมันไม่น่าจะเคมีเข้ากันหรืออะไรก็ช่างแล้วแต่ มันก็สิขี้คร้านเว้าบ่อายุปานนี้แหม
เอ้า ก็สามสิบสาว
อายุขนาดนี้แล้วมันก็ต้องแบบคันสิเว้ามันลองมาแลงอั่นคนคุยมีคนคุยเป็นสิบคนจั่งซั้นแบบนั้นมันก็ เว้าไปเฮ็ดหยังเว้าให้ปวดหัว เจอกันหน้าร้านลำซิ่งเด้อจ้าโอเคจ้า
ว่าไปจนปั่นปวดหัวเจ็บ
เออแบบคุยไปปวดหัวอะไรอย่างงี้ไม่ต้องดีกว่าเนาะ ทุกคนกดด้วยนะกดด้วยนะเอ่อ แป้งพับเนี่ยรู้สึกว่าเบอร์ศูนย์ศูนย์กับเบอร์ศูนย์สามจะเหลือน้อยนะคะเบอร์ศูนย์ศูนย์กับเบอร์ศูนย์สามเนี่ยจะเหลือน้อยแต่เบอร์หนึ่งเบอร์สองยังกดได้อยู่นะคะเบอร์หนึ่งเนี่ยก็เหมาะกับคนผิวขาวเบอร์สองก็ผิวขาวเหลืองนะคะ
นี่สดสองร้อยบาทเบิดโต
โอ้ยพี่น้องมีเงินสดอันสองร้อยบาทสิพาข้อยไปกินหมูกระทะ
ขี้เกียจ
หมูกระทะบ้านใดสองร้อย
ขี้เกียจพกเงินสดสดมากเลยนะ คือเขา จ่ายบัตรเครดิตก็ได้
จะมาจ่ายบัตรอะไร
สแกนจ่าย
เบลเป็นคนขอนแก่นค่ะ แม่ล็อกไว้คนเดียวใช่ไหม
เอาคือหัวยังสั่นใครเรียนพาฉันคืนนี้คืนนี้อะไรอ่ะ
ไม่มี <coughs>
ต้องมาไลน์ไหมเนี่ย อุ้ยไม่ได้ไปอ่ะ
สายสายตาสายตายาว อุ๊ย
ไม่ตอบ
ไม่เห็น อ๋อ โมเมนต์ ทุกคน นั่นเห็นไหมอ่ะพูด มันพูดไม่ได้อ่ะมันก็จะทุกคนต้องเข้าใจ feel feel เมื่อก่อนที่ เอฟ ซี เนาะก็จะ feel คล้องเยอะหน่อยตอนนี้เอ้ามากกว่า เอฟ ซี บอกเรื่องไหน
ว่า สาวนี่แหม่
เอาไปแหกกันมันก็สิเขินๆกันอยู่เด้ ห่วย อ่ะล้อเล่น
สาวนี่แม่หนู
สาวนี่วอตำป้าตำดงแห่สัว
เออ
สาวนี่แหม
โอ้ย
สาวนี่นี่แต่งเรื่องเก่งที่หนึ่ง
สุด
แต่งเรื่องเก่งอุปทานหมู่เก่ง
สุด
อืมเกรดสี่ภาษาไทย
ตกไหมเนี่ย
เกรดสี่ภาษาไทย
วิชาอื่นตกหมด
วิชาอื่น
ขายของขายของขายของขาย
เอาเชื่อไหมว่าติดศูนย์วิชาพละ
ขายของบ้าง เราจะโดนแบน
เออเนี่ยเดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดนเนาะทุกคน
ช่องฉันน่ะโดนทุกวันไม่มีวันไหนไม่โดน
เออ ตั้งแต่แม่หมอมาดูหมอให้ละ
สามรอบเมื่อวานนี้ ไม่ต้องงงว่าคนหายไปไหนหมดไม่น่าจะไม่แจ้งเตือนน่าจะโดน
แล้ว เออ
ดีแล้วล่ะค่ะ ไม่โดนอ่าบล็อกแบบ ขายของเมนูไม่เบอร์ใดแน่บอกพี่เขาไป กินน้ำ
ผู้ทำคอมเมนต์ทุกคนอันไหนที่เปลไม่อ่านนะเปลเห็นนะแต่เปลขำแบบว่าเออพูดไม่ได้แหม
อุ้ยไอ้ไอ้เกลียดมากเลยค่ะว่าพูดไม่ได้แหมแต่ว่าพูดหมดน่ะ
พูดไม่ได้ไม่หมดนะถ้าให้พูดหมดไหมล่ะให้ลองพูดหมดไหมล่ะ
พูดเรื่องอะไรพูดหมดพูดหมดได้แต่ว่าเรื่องจริงเรื่องปลอม
อ่ะทุกคนค่ะแป้งพับมีสี่เบอร์นะคะ
พี่พี่เขาเขาวิเคราะห์ออกค่ะ
พี่ๆค่ะแป้งพับมีสี่เบอร์นะคะเบอร์ศูนย์ศูนย์เนี่ยทุกคนหลายคนอันเนี้ยอันเนี้ยจะเป็นเบอร์ศูนย์ศูนย์แต่ไม่รู้ว่าในเนี้ยจะเห็นไหมเบอร์ศูนย์ศูนย์อ่ะเปลแนะนำนะหลายคนหลายคนน่ะจะงงหลายคนจะงงว่าเบอร์ศูนย์ศูนย์เป็นเบอร์ผิวขาวแล้วทุกคนแล้วทุกคนก็จะเอาศูนย์ศูนย์ไปแบบ ลองแบบเออเอาไม่คุณหลายคนไม่รู้ไงเขาแบบหลายคนไม่รู้วิธีใช้เบอร์ศูนย์ศูนย์ของแป้งแป้งแป้งพับเรานะเบอร์ศูนย์ศูนย์นะคะ
ไฮไลท์
ไม่แนะนำให้ใช้พับ แต่แนะนำให้ใช้เป็นแปรงปัดเพราะว่าศูนย์ศูนย์ไม่ใช่ แป้งแต่เป็นศูนย์ศูนย์เป็นเหมือนไฮไลท์ ที่เอาไว้ไฮไลท์หน้าผากจมูกหน้าอะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบ วิงวับอะไรอย่างนี้นะแล้วก็ถ้าใครผิวขาวก็คือไปเบอร์หนึ่งอย่างเฟยก็ใช้เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งแล้วก็เบอร์สองนี่เหมาะกับคนผิวขาวเหลืองเบอร์สามก็เหมาะกับคนผิวเข้มนะคะส่วน cushion นะคะมีสี่เบอร์มีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์หนึ่งผิวขาว แล้ว cushion ของเราไม่ติดเหลืองทุกคนเป็นขาวเป็นขาวแบบจริงใจ
เบอร์
ขาวที่จริงใจก็คือขาวไม่หลอกลวงขาวที่จริงใจยังไงปกติ
พี่พี่ระดาไม่ต้องเอฟ
ถ้าผิวขาวมัน
ค่ะใครมีอยู่ไม่ต้อง เอฟ ค่ะใครมีอยู่ใช้ไปก่อนค่ะไม่ต้อง
อืม
เอฟ ค่ะ
ใช่ใช่อันนี้ทุกคนทุกคนที่ที่มีอยู่ก็อาจจะเป็นรีวิวบอกคอมเมนต์บอกก็ได้ค่ะว่าใช้แล้วเป็นยังไง
เปลืองตังค่ะอย่าเพิ่ง เอฟ
เออใช้แล้วเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เปลืองตังอย่าเพิ่งเอฟเยอะใครที่ยังไม่ลองอยากให้ลองแต่ถ้าเกิดใครที่แบบว่า
รีวิว รีวิวช่วยไปก่อนนะรีวิวช่วยก่อนก็ได้ใครที่ยังมีอยู่ยังไม่อันนี้ก็อันนี้เหมือนกันนะก็คือเบอร์หนึ่งผิวขาวเบอร์สองผิวผิวขาวเหลืองเชื่อเถอะทุกคนว่าไม่ติดเหลืองไม่ไม่ drop สีไม่ drop นะคะแล้วก็เบอร์สามเนี่ย เบอร์สามผิวสองสีแล้วก็เบอร์สี่เป็นคนผิวเข้ม เด็กๆชมว่าครูขาหน้าครูทา cushion ใช่ไหมดูเด้งจังว้าวคุณเลิศว่าแม่สิได้ให้เกรดสี่เด็กน้อยนักเรียนติพี่ระดา ให้
พี่ระดาบอกว่าช่วงนี้ยุ่ง
ให้เกรดสี่เด็กน้อยนักเรียนหน่อยเด้อใช่ใช่คุยกับแก้วอยู่ว่าไม่ค่อยเห็นพี่ระดาเลยเออคิดถึงพี่ระดานะคะ เออคิดถึงนะคิดถึงนะจำได้หมดนะทุกคน เลี้ยงชาบูเลยค่ะ
เลี้ยง
ว้าว เลิศแห่เลิศแห่ เอ้า เราเป็นตาแต่ได้เจอกันไหมนี่
อืม
ทุกคนเราเป็นตาได้เจอกันไหม อยาก
เราเป็นตาเป็นตา
เราเป็นตาได้เจอ
เราเป็นตาเป็นตาได้เจอ ตาได้เจอกัน